สวัสดีครับ อยู่กับเซลโบวินออโต้สาขานางรองกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาบอกทุกท่านว่า มีสุดหล่อคันหนึ่งนะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ หลุดจองไม่อยากพูดคำนี้เลย แต่ว่าเสียดายแทนลูกค้า คนก่อนจริงๆนะครับ ที่ว่าเครดิตไปต่อไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราไปกันต่อเลยนะครับ วันนี้มานำเสนอตัวนี้เลย Toyota Hilux Revo ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว J Plus ด้วยนะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ ผมตัวนี้มาแบบหล่อๆ เท่ๆ เดิมๆ นะ เป็นรถบ้าน 100%เลย รับประกันด้วย WIN AUTO นะครับ ชื่อนี้การันตีกว่า 20 ปีนะ จะหล่อเหลาแค่ไหนตามผมมาดูได้เลยครับ ภายนอกภายในเดิมๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงในเรื่องของความสามารถสมรรถนะหรือว่าคุณภาพกันนะครับ เป็นแบรนด์ที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ในแบรนด์โตโยต้านะครับ แต่วันนี้เจ้า Revo 4 ประตูคันนี้นะครับ วิ่งมาแค่ 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถบ้านเดิมๆเลยฮะ เจ้าของเดิมนี่ดูแลดีมากเลยนะ ภายใน มาด้วยโทนสีดำนะครับ เบาะผ้านะครับเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำนะครับ ผมดูเรียบหรูดูแพงกันมากเลย ค่าตัวเจ้าตัวนี้ตั้งมาที่ 369,000 นะครับ เป็นตัวปี 2017 นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะคันนี้ใครอยากจะจับจองหรือทดลองขับก็มาได้ที่วินออโต้สาขาอำเภอนางรองนะครับ อยู่ติดกับเทศบาลอำเภอนางรอง เปิดทุกวันทำการนะครับ วันจันทร์เย็นวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หรือว่าอยากมาหลัง 5 โมงเย็นโทรกริ๊งกรางมาบอกกันได้นะครับเอาละครับ รถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องที่นี่นะครับวินออโต้พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ